ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับ ผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยครับ เครื่องนี้ สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ มันมีแค่ ห้า เครื่อง เพราะว่า CPU เนี่ยเขาเรียกว่า rare item เอาจริง ๆ แล้วผมก็เพิ่งเคยได้ยินเนี่ย AMD Ryzen สาม สี่พันหนึ่ง เนี่ยวายา ตัวอะไรวะ สี่พันหนึ่ง จากนั้น CPU ครับ AMD Ryzen สาม สี่พันหนึ่งร้อย สี่ Core แปด Thread Turbo สี่จุดศูนย์ ฮะ Motherboard ครับ ASRock A สามสองศูนย์ M H D V Rev สี่จุดศูนย์ ครับ RAM ครับ GSKILL ครับ ตัว RIPJAW สิบหก กิกะไบต์ สองพันหกร้อยหกสิบหก เมกะเฮิรตซ์ครับ การ์ดจอครับ เป็น Gigabyte ครับ GeForce GTX หนึ่งหกห้าศูนย์ ครับ Storage สองร้อยสี่สิบ กิกจาก โอ ซี พี ซี Power Supply ก็จะเป็น AEROCOOL เอ อี ห้าห้าศูนย์ ครับ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus ไว้ตัวเคส Penti เค สิบเจ็ด คราวนี้เดี๋ยวเราเข้า ซี พี ยู Z ก่อนเลยฮะ Ryzen สาม สี่พันหนึ่งร้อย สี่ Core Core Voltage หนึ่งจุดสามหก โวลต์ เทคโนโลยีตรงนี้ เจ็ด นาโนเมตรครับ สี่ Core แปด Thread ไปได้สุดถึง สี่จุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ในส่วนของ Motherboard เป็น ASRock เอ สามสองศูนย์ M H D V Rev สี่จุดศูนย์ Memory ก็จะเป็น สิบหก กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ สองพันหกร้อยหกสิบหก ครับ เอส พี ดี ก็คือ RAM จะเป็นของ G-Skill Chip Hynix กราฟิก NVIDIA GeForce GTX หนึ่งหกห้าศูนย์ จาก Gigabyte ครับ CUDA ทั้งหมด แปดร้อยเก้าสิบหก ครับ RAM เป็น สี่ กิก จี ดี อาร์ ห้า ร้อยยี่สิบแปด บิตตรงนี้ วิดีโอเป็น Full HD กราฟิกครับ ผมปรับ High นี่คือ Forza Horizon ห้า ปรับ High ที่ Full HD แรมของการ์ดจอกิน สามจุดหนึ่ง ครับ อุณหภูมิ CPU ไม่ร้อนนะ ห้าสิบสอง องศาทำงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ สี่จุดหนึ่ง กิกครับ frame rate รีดออกมาประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เฟรมสำหรับ system นี้ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับที่ FiveM ครับ Setting ตรงนี้แน่นอนครับเป็น Full HD อยู่แล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ วาย เอาเรื่องนะ ไม่มีปิดเงาด้วย ปรับตามนี้ อยู่คนเดียวเฟรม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  frame rate เจ็ดสิบ แปดสิบ เฟรม อยู่ที่ Rebel มี drop นะ สี่สิบ กว่าเฟรม ต่อไปฮะ Warzone เป็น Full HD ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ หนึ่งพันแปดสิบ Quality ตรงนี้ปรับต่ำสุดละกัน อ้าว มันไม่โชว์เฟรมให้ผมอะเราลองเล่นแบบไม่มีเฟรมสักวันหนึ่งไหมล่ะ เอาผมไม่ได้กวน คือโปรแกรมมันไม่โชว์อะเอ้ย แต่ว่าถ้าเราไม่บอกเฟรมเนี่ย มันไม่เครียดเลยนะเว้ย คือมันลื่นเลยนะ เห็นป่ะผมไม่ได้โฟกัสเนี่ย แกเก็บหนึ่งเห็นป่ะตายหนึ่งเนี่ยถ้าเราแบบปิดไอ้ไอ้โปรแกรม เอ็ม เอส ทุกคนไฟดับครับไม่มาเลย แล้ว ยู พี เอส อยู่ได้อีกนานป่ะเสือ สิบนาทีเหรอ ก็ถือว่า เอ พี เอส ประมาณนี้แล้วกัน ฝากไว้ด้วยครับ สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอโทษด้วยครับโอ้ my god กลับมาได้ว่ะ โอ้โห แม่งจ้า ตาตากูผ้าหมดเลย
มันจ้าซะเหลือเกิน
ไปดูกันต่อนิดนึงฮะ อีกสักเกมหนึ่งแล้วกันสำหรับ God of War ครับ สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ กับเครื่องนี้ครับ Display เป็น Full HD ครับ กราฟิกปรับ low ครับ ไม่ไม่น่าเกลียดนะ นี่ปรับต่ำสุดนะ ไม่เปิดตัวช่วยเลยเลยนะ เอ้ยเล่นปรับต่ำสุดก็โอเคนะ ไม่แย่ฮะ CPU กิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ เนี่ยประมาณ ห้าสิบหกสิบ เฟรมสำหรับ God of War ครับ เล่นได้ สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ จาก iHAVECPU ฝากเครื่องนี้ไปด้วยฮะ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
Don't take me leave อยากจะออกจากโลกความจริงแล้วก็ Don't take me คิดถึ มีจูบเธอก็คงจะดีมันอาจจะเป็นเพียงแค่ชั่วคราว Hard to find ไม่ใช่อารมณ์ที่มันวู่วามแค่ต้องการเธอ ฉันเพียงต้องการ smoke ก็เพื่อคลายอารมณ์